มาแล้วกิจกรรมร้านทำเค้กฉลองครบรอบ 5 ปีแจกอาวุธกระบองเหล็ก และลูกแก้วปลุกตื่นกระบองเหล็ก UR สายฟรีมีโอกาสได้ไหม คลิปนี้มาคำนวณกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราจะมาวิเคราะห์กิจกรรมร้านทำเค้กกันนะครับผมว่าสายฟรีเนี่ยมีโอกาสได้ไหมนะซึ่งผมได้ทำการเปิดไปแล้ว1ช่องนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะอ่ะทุกคนนะก่อนไปดูผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคน
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อปร้านบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ 35 บาท จ้าง 3 วันดันพลังฟรี1ครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัดงานถูกงานไวงานดีต้องเต๋าเชช็อปใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ขึ้นรูป Facebook ให้ดูนี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
อ่ะมาดูกันเลยครับผมนะสำหรับกิจกรรมร้านทำเค้กนะครับทุกคนของรางวัลใหญ่สุดก็น่าจะเป็นเอาเฉพาะกระบองเหล็ก UR นะครับผมส่วนของรางวัล ที่รองลงมาก็น่าจะเป็นลูกแก้วปลุกตื่นกระบองเหล็ก UR นะครับผมซึ่งการที่เราจะได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากๆนะครับผมนะมาดูกิจกรรมนี้ก่อนเลยว่าเล่นแบบไหนนะครับทุกคนนะอ่ะขั้นแรกกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบบิงโกนะครับทุกคนนะเป็นการเปิดช่องนะครับผมซึ่งช่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด25ช่องนะครับทุกคนนะและ25ช่องเนี่ยมันจะมีเลขอยู่ทุกคนเห็นปะเลข20กับเลข10เนี่ยคือการที่เราเปิดซ้ำนะครับผมนะการที่เราบิงโกใน1แถวเนี่ยเราจะได้ของรางวัลไปตามที่มันบอกนะถ้าสมมติ1แถวก็คือเรียง1แถวตรงเนี้ยเราจะได้ของรางวัลตามที่มันบอกไปเลยครับผมเรียง2แถวก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ไปเลยซึ่งการที่จะเรียง1แถวเรียง2แถวเรียง3แถวเนี่ยมันยากมากๆครับทุกคนเพราะว่ามีโอกาสซ้ำมากแบบเยอะมากๆนะสำหรับสายฟรีนะและสายฟรีเนี่ยทุกคนเปิดวันหนึ่งเนี่ยสามารถเปิดได้แค่3ครั้ง3ครั้งมาจากไหนมาดูจาก quest รายวันนี่ผมทำมาแล้ว quest รายวันก็ค่อนข้างยากมากๆครับทุกคนสำหรับสายฟรีนะ quest แรกคืออัญเชิญพิเศษ5ครั้งคือการเปิดตั๋วแดงนะครับผมนะ5ใบต่อวัน quest ที่2คือการใช้เพชร500เพชรอันนี้อาจจะใช้ได้สำหรับสายฟรีนะในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเพราะว่าการใช้เพชรของสายฟรีก็ซื้อพลังงานซื้อช็อกโกแลตก็อาจจะถึง500เพชรต่อวันอยู่แล้วนะครับผมส่วนกิจกรรมต่อไปก็คือการใช้พลังงานถึง500แต้มอันนี้ผมว่าสายฟรีก็น่าจะทำได้นะในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะครับผมอันนี้ก็ไม่ยากมากส่วนตรงนี้พอเราได้กล่องลมมาแล้วครับทุกคนวันนี้ผมเปิดไปแล้ว1กล่องนะ 1กล่องนะครับทุกคนมันจะมีโอกาส drop เค้กนะครับผมนะเดี๋ยวผมกดให้ดูอ่ะกล่องนี้มันจะมีโอกาส drop เค้กไม่เท่ากันนะครับผมนะมันจะมีเห็นไหมนี่ผมได้100เค้กนะทุกคนนะตอนแรกผมเปิดไปผมได้50อ่ะผมเปิดอีก1รอบผมได้100นะครับทุกคนนะซึ่งมันมีโอกาส drop ไม่เท่ากันนะผมบอกเลยสำหรับเค้กตรงนี้นะมันก็ยังพอมีลุ้นอยู่ทุกคนเราตีง่ายวันหนึ่งนะผมเปิดไปประมาณ3ครั้งเนี่ยสมมติออก50หมดเลยนะผมจะได้ประมาณ150ต่อวันสำหรับ150นะอันนี้ผมคิดแบบแย่ๆเลยแล้วกันนะเอาหรือผมเฉลี่ยเลยแล้วกันผมจะได้ประมาณ200แล้วกันนะ200ต่อวัน200เค้กต่อวันนะคูณ14วันไปทุกคนจากตรงที่เปิดตรงนี้นะคูณ14วันไปนะก็จะได้ทั้งหมด 1,400 จะได้ทั้งหมด 1,400 เค้กนะครับทุกคนนะตีกลมๆไปเลย 1,500 เค้กเผื่อใครดวงดีนะครับผมตรงนี้นะที่เราจะสามารถหาได้คือ 1,500 เค้กนะครับผมต่อวัน จากการที่เปิดบิงโกตรงนี้นะเราคำนวณกันนะเดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่าเค้กเอาไปทำอะไรได้แล้วดูจาก quest รายวันครับทุกคนนะ quest รายวันน่ะถ้าเราเก็บครบทุก quest เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่า active ครบ100ใช้กำลังครบ200ใช้เหรียญโกครบ 20,000 แล้วก็ เข้าร่วมบิงโกนะครับทุกคนนะมันจะได้150เค้กต่อวัน ซึ่งคูณจำนวนกิจกรรมไป14วันครับผมก็จะทั้งหมด 2,100 เค้กอันนี้ผมคำนวณไปแล้วนะ 2,100 เค้กนะ บวกกับ 1,400 เมื่อกี้จากกิจกรรมแรกนะที่ผมตีให้คร่าวๆนะก็จะเป็นทั้งหมด 3,500 นี่ 3,500 เค้กนะครับทุกคนนะนี่คือเฉพาะสายฟรีนะ 3,500 เค้กครับผมที่เราหาได้ คือเราหาได้แค่นี้จริงๆทุกคนประมาณ 3,500 ถึง 4,000 เค้กถ้าดวงดีผมเน้นก่อนนะถ้าดวงดีครับทุกคนนะหาได้แค่ 3,500 เค้กถึง 4,000 เค้กเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับสายฟรีนะเพราะว่า มันมีโอกาสซ้ำนะครับทุกคนและของรางวัลทางด้านขวามือเนี่ยครับทุกคนอย่าหวังเลยสำหรับสายฟรีนะเพราะว่าทุกคนเราตีง่ายๆนะบิงโกเนี่ยเรามีโอกาสเปิดแค่3ช่องต่อวัน3ช่องต่อวันนะแล้วมันมีโอกาสซ้ำทุกคนมันมีโอกาสซ้ำนะ3ช่องต่อวันนะครับทุกคนนะซึ่งคูณจำนวน14วันเข้าไปเนี่ยเราจะเปิดได้แค่42บิงโกนะผมนะต่อกิจกรรมนี้นะและ42บิงโกเนี่ยผมมองว่าเต็มที่นะเอาแบบไม่ซ้ำแบบดวงดีๆนะได้แค่ 3-4 แถว 3-4 แถวนะอันนี้คือเราตีง่ายๆนะ 3-4 แถวทุกคนเหลือ5มาหารก็ได้เต็มที่ถ้าแบบดวงดีจริงๆอ่ะ 7-8 แถวอ่ะอันนี้คือกะไม่ซ้ำเลยนะ 7-8 แถว สำหรับคนดวงดีครับทุกคนนะเท่ากับกิจกรรมเนี่ยสายฟรีอ่ะจะหาได้มา 3,500 ถึง 4,000 เพชรซึ่งมาดูกัน 3,500 ถึง 4,000 เพชรเนี่ยแลกอะไรได้ อันนี้แน่นอนแล้วแลกได้อยู่แล้วครับผมนะเป็นหินพัฒนาฮีโร่ UR ซึ่งผมบอกเลยว่าดีตรงนี้ก็ถือว่าดีสำหรับสายฟรีนะแล้วก็ที่สายฟรีจะแลกได้ก็คือของข้างล่างหมดเลยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวม่วง10ใบ หรืออะไรบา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 นะแต่ผมมองว่าอันนี้ดีที่สุดถ้าให้เลือกนะอันนี้ดีคือดีที่สุดส่วนของรางวัลข้างบนคือ888นะครับผมก็คือการใช้เค้ก 8,888 นะครับผมนะแล้วก็ใช้เค้ก 6,888 แล้วก็ 6,888 อันเนี้ยผมมองว่าสายฟรีไม่ได้แน่นอน แต่สำหรับสายเติมเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับทุกคนนะสายเติมแม่งมีแพ็คนี้มาให้ เป็นแพ็ค support ผมบอกเลยเป็นแพ็ค support ทุกคนเอาตีง่ายนะเราหาได้ 4,000 เค้กอันนี้คือสำหรับสายฟรีก่อนนะ อ่ะ 4,000 เค้กเน็ตเน็ตเน็ตเลยเน็ตเลยนะกลางๆเลยผมตีกลางๆได้เลยอ่ะแล้วมาเติมเพิ่มอีก349 บาท อันนี้สำหรับสายเติมน้อยได้นะ 4,000 เค้กมาเติมเพิ่มกับ349 บาท349 บาทก็จะได้เค้ก150 เค้กเป็นจำนวน7วัน ก็จะเป็นทั้งหมด 1,050 เค้กนะครับผม7วัน บวกเพิ่มไปก็จะเป็น 5,050 เค้ก สับสายเติมน้อยเติมเพิ่มอีก349 บาทได้ทั้งหมด 5,050 เค้กนะครับทุกคนต่อมาสายเติมหนักอีกนิดนึง ก็จะเติมเป็นแพ็ค649 บาทก็จะได้เป็นเค้ก150 เค้ก เป็นจำนวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ14 วันเพิ่มอีก 2,100 เค้กบวกจากเดิมไป 5,050 เค้กบวกกับ 2,100 เค้กเป็นทั้งหมดเท่าไหร่มาดูกันครับผมนะ เป็นทั้งหมด 7,050 เค้กครับผม ซึ่ง 7,050 เค้กเดี๋ยวไปดูกันแลกอะไรได้บ้าง 7,050 เค้กแลกได้2อย่างครับทุกคนนะเป็นแลกได้คือหีบทักษะเลเวล6ครับผมแล้วก็เป็น บันทึกหลอมซึ่งแม่งก็ยังไม่พอกระบองเหล็กแล้ว2อย่างเนี้ยคือเติม1,000เพื่อมา2อย่างนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องสำหรับสายเติมนะก็ขาดอีกประมาณ 1,000 กว่าเพชรครับผมก็มาดูแพ็คนี้ต่อ 1,000 กว่าเพชรสำหรับสายเติมนะแพ็ค149 บาท ก็จะได้เป็นเค้กอีก300เค้กอันนี้ผมตีไปนะ149 บาทได้เค้ก300เค้กบวกไปเป็น 7,350 ตีสัก 7,400 แม่งเลยแล้วกัน มันจะมีเศษทำไมเนาะ ต่อมาแจกแพ็คนี้ครับผม649 บาทนะ อีกกี่แพ็คเนี่ยอีก1แพ็คอีกประมาณ2แพ็คผมว่าได้เลยเพราะว่าบวกประมาณ 1,280 เค้กครับทุกคนนะบวกไป 1,280 เค้กนะก็จะเป็นทั้งหมด 8,680 เค้กแล้วก็แจกอีก1แพ็คก็จะเป็น 9,000 ประมาณ 9,000 เกือบ 10,000 เค้กนะทุกคนนะเพราะว่าแพ็คเนี้ยมันตีสัก 2,500 เค้กแล้วกันผมตีง่ายๆนะบวกไปก็ประมาณ 10,000 เค้กทุกคนนะคือจัดไปเท่าไหร่แล้วอะตรงนั้น 1,000 ตรงนี้อีก149 บาทเป็น 1,100 1,150 แล้วกันนะตรงนี้อีก2แพ็คอีกประมาณ 1,300 ผมตีไป 1,000 เกือบ 2,500 รวมกิจกรรมนี้ไปเกือบ 2,500 ได้แค่ลูกแก้วกระบองเหล็กและยังไม่รวมเอาหินมาทำมันอีกนะครับทุกคนนะส่วนตรงนี้อาวุธเฉพาะเนี่ยไม่ต้องไปหวังทุกคนผมบอกเลยว่ายากมากๆในการบิงโกครบ12แถวนะยากจริงๆนะเพราะว่าในการเติมพวกเนี้ย เนี่ยในการเติมพวกนี้ครับทุกคนมันไม่ได้มี กล่องนมให้ ถ้ากล่องนมต้องไปแพ็คข้างบน ซึ่งแพ็คข้างบนเนี่ยโคตรแพง ผมบอกเลยนะว่าแพงแบบแพงชิบหายจริงๆนะครับทุกคนนะ เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับกิจกรรมร้านทำเค้กนะ ก็บอกได้คำเดียวว่าเอามาทำอะไร <laughs> เกมหมาที่เรารักนะครับผมกิจกรรมครบรอบ 5 ปีมึงทำกันอย่างนี้ สุดยอด ผมยกนิ้วให้เลยครับผมทุกคนก็ไปดู ทุกคนก็ไปเดากันนะผมว่าผมยกนิ้วอะไรให้เกมนะผมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ก็เป็นการคำนวณ แบบละเอียดยิบนะใครมีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ